ต้องเข้าใจว่าบทบาทเนี่ย ไม่ซ้ำซ้อนกับโฆษกรัฐบาลหรือโฆษกพรรค โฆษกรัฐบาลเนี่ยชัดเจนเรื่องบริหารราชการแผ่นดินเรื่องครม.เรื่องนโยบายรัฐบาลต่างๆ โฆษกพรรคก็แน่นอนเรื่องการเมือง
เดี๋ยวถ่าย insert แล้ว
เรื่องสสเรื่องอะไรนะฮะแต่ของผมเนี่ยผมคิดว่ามันมีผมได้มีโอกาสหารือกับท่านนายกจริงๆผมอาสาไปเองนะ คือจริงๆมาช่วยงานท่านนายกตั้งแต่ช่วงน้ำท่วม นะที่ดอนเมืองแล้วก็ท่านนายกก็มอบหมายงานเป็นชิ้นๆประสานงานเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้างแล้วแต่ว่าทักษะเราทำอะไรได้ นะครับบางครั้งก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องในทำเนียบบ้างช่วยประสานงานแต่ไม่ได้ไปทำงานอะไรที่ เกินเลย ที่ท่านมอบหมายจนกระทั่งมีกรณี Four Seasons ว5แล้วก็การโจมตีในช่วงหลังๆนั้นเนี่ย เราก็เห็นว่า อาจจะมีช่องว่าง อยู่เหมือนกันในการที่ระหว่างโฆษกรัฐบาลกับโฆษกพรรคเขาทำหน้าที่ของเขาเต็มที่นะแต่มันมีช่อง ว่างอยู่บางช่องที่ ท่านนายกเองอาจจะไปทำภารกิจบางเรื่อง แล้วไม่มีเวลาที่จะมาตอบนักข่าวหรือตอบบางครั้งเนี่ยเวลาพวกท่านสัมภาษณ์เนี่ยยืนตอบก็ตอบได้ไม่กี่ประโยคไม่มีใครอธิบายความเพิ่มเติมให้ผมก็เลยอาสาท่านนายกว่าตรงเนี้ยถ้าท่านนายกต้องการเนี่ยผมพร้อมจะทำให้ มาช่วยอธิบายเรื่องต่างๆนะครับท่านนายกก็กลับไปคิดอยู่ 2-3 วันแล้วท่านก็บอกอ่ะ เป็นการมอบหมายงานนะไม่มีคำสั่งแต่งตั้งเป็นทางการไม่มีชื่อแต่จริงๆชื่อตำแหน่งก็ว่ากันไปเองอ่ะบางคนก็บอกเป็นโฆษกส่วนตัวบางคนโฆษกประจำตัวนายกก็แล้วแต่ แต่ผมมีหน้าที่ที่ไปช่วยอธิบาย ความคิดของท่านนายกในบางเรื่อง นะครับซึ่งต้องเป็นเรื่องที่ท่านมอบหมายเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าผมพูดเอง นะแล้วก็บางเรื่องซึ่งมองว่า อาจจะมีความเข้าใจผิด หรือว่าฝ่ายที่เป็นคู่แข่งทางการเมืองอาจจะโจมตีแล้วแหม อธิบายไม่ตรงคนที่อธิบายหรือว่าวิธีการอธิบายอาจจะไม่ตรงความคิดของท่านนายก ก็อยากจะมีโอกาสตรงนี้ที่จะชี้แจงหรืออธิบายให้ฟังแต่ผมไม่มองตัวเองว่าเป็นการโต้ตอบทางการเมืองแบบเดิมๆเพราะผมคิดว่าประชาชนก็คงเบื่อที่มา ใช้คำสองคำแล้วก็หาคำสรรหาคำมาโต้ตอบกันคงไม่ใช่หน้าที่ผมตรงนั้น ครับ
แล้วต้องคุยกับโฆษกพรรคหรือกับทีมโฆษกรัฐบาล
คุยกันครับผมได้คุยกับ โฆษกรัฐบาลก่อนหน้านี้แล้วก็ท่านรักษาการโฆษกแล้วนะครับแล้วก็ได้คุยกับทางพรรคแล้วเข้าใจกันหมดคือไม่เป็นองคาพยพที่จะมาซ้ำซ้อนกัน จริงๆผมคงจะไม่ออกมาเป็นรายวันด้วยซ้ำ คงจะเป็นเรื่องๆ ที่คิดว่ามีความจำเป็นหรือว่าสื่อคิดว่ามีความจำเป็นอยากให้อธิบายเพิ่มเติมเนี่ย แล้วบางทีมันมีช่องว่างอยู่ตรงเนี้ยก็อาจจะเป็นหน้าที่ผม แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ผมก็จะบอกไปเลยไปถามโฆษกพรรคหรือโฆษกรัฐบาล
แล้วไปช่วยเสริมเขี้ยวเล็บให้กับโฆษกรัฐบาลหรือโฆษกพรรคไหมครับว่ามันต้องยังไงตอบโต้ถึงจะ
คือจริงๆคงไม่ไปเสริมเขี้ยวเล็บขนาดนั้นนะแต่ละคนก็ทำหน้าที่แต่ผมคิดว่าในการที่จะทำความเข้าใจกับประชาชนเนี่ยมันต้องมีการประสานสอดคล้องกัน
สร้างสรรค์ อืม
ให้ไปในทิศทางเดียวกัน ไม่งั้นเนี่ยคนที่รับข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมอย่างพูดไม่ตรงกันหรือเข้าใจไม่ตรงกันทั้งที่จริงๆอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันแต่วิธีการเลือกคำพูด
อืม
ทำให้เกิดคนเข้าใจผิดแล้วก็อาจจะเป็นบางครั้งก็ต้องยอมรับว่ามีช่องโหว่ในการที่เขาโจมตีกลับมา
จุดหนึ่งเป็นเพราะตัวนายกเองเนี่ยไม่ทันเกมในการที่จะชี้แจงหรือตอบโต้เรื่องอะไรใช่ไหมถึงได้ต้องมี ตรงนี้ขึ้นมา
ผมคิดว่าไม่ใช่นะฮะเท่าที่ผมทำงานกับท่านนายกยิ่งลักษณ์มา6 เดือนเนี่ยท่านเป็นนักบริหาร แล้วก็ท่านเป็นนักทำงานอ่ะเป็นคนทำงานอยากปฏิบัติงานอยากทำงานแล้วก็ลงไปทำงานในพื้นที่จริงๆจะเห็นได้ในหลายโอกาส หรือว่าแม้กระทั่งนั่งหัวโต๊ะเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าท่านสั่งการ พูดจา คนเข้าใจไม่มีปัญหาเลยในการสื่อสารเพียงแต่ว่าท่านมองว่าในการที่จะทำความเข้าใจกับสาธารณะเนี่ยท่านอยากมีโอกาสพูดยาวๆนะฮะแล้วก็วิธีการ ที่จะต้องสื่อสารกันเนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดนั่งสัมภาษณ์ยาวๆหรือว่าออกรายการหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดสื่อไปถามเนี่ยและให้มี โอกาสพูดยาวๆเนี่ยท่านจะไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเกิดมาถามทีละคำถามลุมกันถามเนี่ย บางครั้งท่านบอกว่ามัน ไปตอบประโยคสั้นๆพอไปตอบประโยคสั้นๆออกไปออกทีวีหรือไปออกหนังสือพิมพ์เนี่ยมันก็ทำให้เกิดคนเข้าใจผิด ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เท่านั้นเองก็เลยมีกระบวนการนี้ขึ้นมา
ข้อครหาที่ว่า ที่มีความขัดแย้งกับตัวเลขาถึงขั้นต้องลาออกไปตรงนี้บรรทูล
ไม่มีเลยครับอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ทำงานตามที่ท่านนายกมอบหมายนะครับแล้วผมเองกับท่านเลขาบัณฑูรก็มีความสัมพันธ์ที่ดีนะฮะผมคุยกับท่านเลขาบัณฑูรในหลายครั้งหลายหนจริงๆรู้จักท่านมาตั้งแต่ผมเป็นรัฐมนตรีแล้วซึ่งตอนนั้นผมเป็นรัฐมนตรีที่ ปฏิบัติราชการสำนักนายกสำนักงบประมาณด้วยก็รู้จักท่านและท่านก็ให้ความกรุณาผมมาตลอดเพราะว่าพอมาทำงานตรงนี้ท่านก็รู้ว่านายกมอบหมายงานอะไรอะไรที่ติดขัดเนี่ยในเรื่องของราชการซึ่งท่านเป็นอำนาจสั่งการท่านก็สั่งการให้ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับแล้วก็ผมคิดว่าตรงนั้นเป็นการ ไม่รู้ข่าวมาจากไหนนะแต่ผมก็ว่า มันคงไม่ใช่ข่าวที่มาจากท่านบัณฑูรหรือผมหรือใครนะครับมันคงจะเป็นข่าวซึ่งไม่น่าเป็นข่าวอ่ะ
ในฐานะโฆษกนายกเนี่ยจะชี้แจงการลาเรื่องของคุณบัณฑูรยังไงครับ
ก็คุณบัณฑูรก็ลาออกตามนั้นจริงๆครับลาออกตามเรื่องของสุขภาพแล้วก็ท่านนายกเองก็ยังเห็นว่า คุณบัณฑูรเองยังสามารถทำงานได้อาจจะ ไม่ในฐานะตำแหน่งเลขาเพราะนั่นเป็นความต้องการของคุณบัณฑูรก็ขอให้เป็นที่ปรึกษานายกซึ่งก็ไม่ใช่เป็นตำแหน่งที่ไปแขวนอะไรคุณบัณฑูรก็ยังก็ต้องมีบทบาทในการที่ช่วยเหลือท่านนายกและรัฐมนตรีอยู่
มีข่าวลักษณะเหมือนการทำงานระหว่างท่านกับคุณบัณฑูรเนี่ยมันซ้ำซ้อนกันทำให้เกิดความเหมือนลักษณะอีหลักอีเหลื่อกันบนตึกไทยเนี่ยเลยทำให้คุณบัณฑูรเนี่ย
แย่งงานทำอ่ะเหมือน
เหมือน
อัน
พี่มาแย่งงานทำอ่ะ
ลักษณะอย่างเงี้ยแล้วทำให้คุณบัณฑูรเนี่ยอึดอัดใจลาออกไป
นี้ต้องพูดตรงๆนะ ไม่มีเลยครับเพราะว่าต้องบอกตรงๆว่าถ้าเกิดเห็นบรรยากาศบนตึกไทยที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปทำงานด้วยเนี่ยผมก็คุยกับท่านบัณฑูรตลอดนะครับไม่มีปัญหาครับ
ทำไมช่วงนี้ดูเหมือนว่ากระแสมันจะพุ่งเป้ามาที่ท่านตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งกลุ่มกทมเอ่ยกลุ่มนู้นกลุ่มนี้เองอะไรเงี้ย
ผมคิดว่า
เป็นเพราะเป็น
อันนี้ต้องทำต้องก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ผมคิดว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ข่าวที่อย่างข่าวที่มีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เนี่ยถ้าผมก็ไม่เชื่อ นะครับเพราะว่า แม้กระทั่งสายกทมหรือตัวคุณหญิงสุดารัตน์เองที่เป็นข่าวเนี่ย ผมก็ไม่เชื่อและผมก็ไม่โทรหาท่านด้วยเพราะผมไม่เชื่อ ผมเชื่อว่าเราทำงานกันผมเองก็มีโอกาสพบคุณหญิงสุดารัตน์คุยคุณหญิงสุดารัตน์หลายครั้ง นะครับถึงแม้บางครั้งเนี่ยภารกิจคุณหญิงสุดารัตน์ไปทำบุญทำอะไรผมไม่ได้ไปด้วยแต่ก็มีการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกันตลอดเพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้และผมก็คิดว่ามีกระบวนการปล่อยข่าวที่จะทำให้เกิดความแตกแยกกัน ซึ่งตรงนี้ผมก็ว่ามันไม่สร้างสรรค์แล้วผมก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องที่ผมจะมานั่งชี้แจงอ่ะผมว่าช่างมันเถอะ
คน
นะฮะ
แต่เป็นมัน
ไปพูดถึงท่านว่าท่านเนี่ยเป็นเลขานายกตัวจริงงานอะไรที่จะมาถึงนายกเนี่ยต้องผ่านการสกรีนจากท่านก่อน
เอาอย่างนี้ผมบอกให้ชัดเลยนะว่า ตั้งแต่มาที่ดอนเมืองและแม้กระทั่งการที่ได้รับมอบหมายให้เป็นโฆษกตรงนี้เนี่ย ผมพูดตลอดเลยครับว่า เราผมพูดกับท่านนายกเลยว่าผมมาอาสาทำงาน แล้วผมไม่ต้องการตำแหน่งใดๆ ก่อนหรือหลังพฤษภา55นะครับพฤษภา55ถ้ามีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งผมเชื่อในความสามารถที่ถูก ตัดสิทธิ์ในการเลือกตั้งไปนั้นเนี่ย แล้วก็เข้ามาดำรงตำแหน่งสสหรือตำแหน่งรัฐมนตรีไม่ได้เมื่อออกมาแล้วคนเหล่านั้นมีความสามารถ เต็มที่เลย ไม่ต้องห่วงผม นะผมบอกท่านนายกแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมมาทำงานเพราะว่าผมคิดว่ามันมีช่องโหว่บางเรื่องและท่านนายกก็บอกว่าอยากให้ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ผมก็ทำ วันไหนที่หมดความจำเป็นมีคนที่เข้ามาได้เต็มหน่วยแล้ว ผมก็กลับไปจัดรายการทีวีเหมือนเดิมได้
มีข่าวว่าได้รับใบสั่งให้มาทำตรงนี้จากบ้านจันทร์ส่องหล้า
ไม่มีใบสั่งใครๆทั้งสิ้นนะฮะผมต้องบอกว่าถ้าผมรับคำสั่งใครวันนี้ก็คือรับคำสั่งคนนายกรัฐมนตรีที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่ในการประสานงานแน่นอนในองคาพยพทั้งหมดจะเป็นพรรค จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ จะเป็นในรัฐบาลผมเองก็ต้องประสานงานครับ
หนักใจไหมคะที่
หลังพฤษภา55เนี่ยมีความสนใจจะทำงานในทางเปิดเผยหรือว่าอย่างเป็นทางการ
โอ้ยพฤษภา55อีกตั้ง3 เดือนการเมืองไทย1 อาทิตย์ก็ยาวแล้ว
นี่ไงมาฝึกงานแล้วเนี่ย
นะ
หรือเปล่า
คนมองเหมือนว่าเอ๊ะตอน
ไม่ต้องฝึกเมื่องานอ่ะ <laughs> ไม่ต้องหรอกครับเพราะว่าผมคิดว่าอีก3 เดือนมันยาวอย่าไปพูดถึงอนาคตเลยวันนี้ ตรงนี้ มีงานให้ผมทำได้และเป็นงานที่ผมอาสามานะครับไม่ถ้า ไอ้ตำแหน่งคำว่าโฆษกหรืออะไรเนี่ยมันเป็น สิ่งที่อุปโลกขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าไม่มีตำแหน่งไม่มีเงินเดือนไม่ได้ผลประโยชน์ใดๆเพราะฉะนั้น ก็มาทำงานอาสา พฤษภา55มา เงื่อนไขทางการเมืองสภาพแวดล้อมอาจจะเปลี่ยนมากกว่านี้เยอะแยะไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้อนาคต
แต่ถ้ามีการเชิญมาทำงานในรัฐบาลในตำแหน่งที่เป็นรัฐมนตรีหรืออาจจะเป็นเลขานายกต่อไปเลยไงฮะ
ก็ยังไม่รู้อนาคต ยังไม่มีใครรู้ฮะ
วันนี้เป็นโฆษกนายกเต็มตัวประจำตัวนายกเต็มตัวแล้วคิดว่าวันนี้ ตัวนายกเองอ่ะที่จะเข้ามาช่วยชี้แจงคิดว่าต้องมีเรื่องอะไรต้องชี้แจงนะ
ผมกำลังดูเป็นเรื่องๆไปครับจริงๆต้องเคลียร์กันเป็นเรื่องๆอย่างวันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรก็คงไม่ต้องชี้แจงอะไร นะฮะแต่ว่าก็อยู่กับสื่อมวลชนด้วยถ้าสื่อมวลชนคิดว่า ท่านนายกยังตอบแล้วถามท่านแล้วตอบแล้วไม่เต็มยังไม่เข้าใจอยากจะให้ช่วยอธิบายผมก็พร้อมเอางั้นดีกว่า
7เดือนนี้โพลสำรวจความคิดเห็นในเรื่องการทำงานของนายกนี่มันตกตลอดเนี่ยท่านจะชี้แจงเรื่องนี้กับประชาชนและสังคมยังไง
มันก็แล้วแต่โพลนะฮะถ้าดูอีกโพลหนึ่งอย่างโพลผมไม่แน่ใจว่าสำนักไหนผมเพิ่งดูอยู่วันก่อนเนี่ย ก็คือถ้าเกิดไปดูว่าจำ ได้ว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์จำเรื่องอะไรได้บ้างเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องการเมืองเรื่องทักษิณเรื่องอะไรหมดแต่ถ้าถามว่าจำเรื่องรัฐบาลยิ่งลักษณ์อะไรได้บ้างเป็นเรื่องนโยบายหมดตั้งแต่ยาเสพติดไล่ลงมาเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่โพลฮะต้องดูกันนะครับเพราะว่า แต่ไม่ได้หมายความว่าโพลที่บอกว่าตกลงไปหรือขึ้นมามันจะเป็นบวกหรือลบ เราก็ต้องประเมินไปตามช่วงเวลาฮะโพลเนี่ย
เมื่อกี้เห็นบอกว่าท่านนายกไม่อยากจะตอบสั้นๆกับบรรดาสื่อที่เวลาถามไปถามมาอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าท่านนายกอยากจะตอบยาวๆเลยหมายความว่ามันจะมีงานนายกพบสื่อหรือว่ามีการตอบคำถามสื่อแบบ
นะฮะ ครับ ก็อันนี้ก็ต้องถามความเห็นสื่อก็ไม่คงไม่ต้องเปิดใจแต่อาจจะเป็น
เปิดใจไหมคะ
เหมือนกับเป็นเวที press conference เป็นเรื่องเป็นราวบ้างอันนี้ก็เราก็กำลังดูกันอยู่แล้วก็อยากจะถาม เพื่อนๆสื่อมวลชนด้วยว่าคิดยังไง นะครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ยถ้าพูดทุกวัน มันก็เป็นประเด็นเดิมๆอ่ะ แต่ถ้ามีประเด็นใหญ่แน่นอนท่านก็พร้อมจะพูด
จะย้อนกลับไปเหมือนสมัยคุณทักษิณหรือเปล่าว่าเดือนหนึ่งพบสื่อครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนนั้น
อย่างเป็นทางการ
เท่าที่ผมจำได้เจอกันครั้งหนึ่งแต่ก็พูดทุกวันเหมือนกัน
หมายถึงว่า
ก็ถูกสัมภาษณ์ทุกวันเหมือนกัน
คนมองว่า
นะฮะ
การสื่อสารใน
คงต้องแล้วแต่จังหวะข่าวมากกว่า
คนมองในลักษณะว่าการสื่อสารสองทางระหว่างนายกกับสื่อเพื่อไปถึงประชาชนเนี่ยมันน้อยว่ามันไม่กระจ่างเท่าที่คนสังคมอยากรู้ในหลายเรื่อง
จริงๆก็คงต้องดูนะครับเพราะว่าผมว่าในส่วนของผมที่ผม ได้อ่านผมเป็นคนอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็ดูทีวีเยอะเนี่ย ผมคิดว่าเขาออกไปได้เยอะแล้วก็ในการที่ได้ไปพบปะคน พี่น้องประชาชนหลายๆกลุ่มเนี่ยก็มีคนที่รับรู้อยู่แต่แน่นอนนะฮะผมเองก็รู้ว่าเราเองเนี่ยในฐานะคนที่มาทำการเมืองเนี่ยเราก็อยากให้ประชาชนเข้าใจเรามากที่สุด คืองานมันไม่มีวันหยุด นะฮะเราอาจจะบอกว่าเรามีคนจำนวนเท่านี้เลือกเราแต่เราก็อยากให้ คนอื่นๆ จะไม่เลือกแต่ก็เข้าใจเรา มากขึ้นมันก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปเรื่อยๆ
ได้มีโอกาสสอนเหมือนกับว่าเป็นเชิงทางการเมืองอะไรให้กับท่านนายกในการรุกหรือรับไหมฮะ
อุ้ยไม่มี สอนไม่ได้หรอกครับท่านนายกเนี่ยนะผมบอกตรงๆนะคนอาจจะมองว่าอาจจะมีภาพไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าท่านเป็นไม่เป็นแต่เท่าที่ผมสัมผัสงานกับท่านเนี่ยท่านเข้าใจ
นายกปี๊ด
ท่านเข้าใจเรื่องของการบริหารท่านเข้าใจเรื่องของการประชาสัมพันธ์ เรื่องของการสื่อสารอันนี้ไม่มีปัญหาเลยครับ หลายๆเรื่องผมยังเรียนรู้จากท่านเลย
เราต้องสอนในเรื่องการปรับบุคลิกภาพอะไรมีไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่ต้องเลยครับไม่เลยครับไม่เลยครับท่านเป็นคนที่รู้ตัวเองเสมอแล้วก็ ท่านเองนะพยายามปรับปรุงตัวเองเสมอ
เฮ้ยวันนี้ท่านนายกจะไปตอบกระทู้สด
ไม่มีกระทู้สดที่ถามท่านนายก
นี่
เรื่องนี้
มี
วันนี้ค่ะ
เนี่ย
มี
มีกั้นก่อนจะมีพลก
เรื่องเดิมนั่นแหละ
เรื่องเดิมเรื่องที่
เรื่อง
ว 5
ค้างอ่ะ
เดิม
ปฏิบัติ
ตกลง
ว5
หน้าที่
ออกแล้วเหรอ
ว5
ก็
ออกยัง
ค่ะ
มันคาจากครั้ง
มันค้างจาก
เพราะวันนี้เขาจะ
ก่อนแล้วนี่
สัปดาห์ที่แล้ว
มี
เขาจะยื่นนะฮะ
กระทู้ก่อนแล้วก็จะต่อด้วยพลก
เพราะว่าผม ไม่รู้อันนี้ผมยังไม่เช็คเพราะว่าพอดีเช็คมาเห็นมีของกระทรวงพาณิชย์สองกระทู้กับ ของกระทรวงเกษตรกระทู้หนึ่งหลายๆทำนองเนี่ยไม่มีกระทู้สดเรื่องนี้
มันค้างจากสัปดาห์ที่แล้ว
แต่ถ้าหมายถึงว่าคือถ้ามีท่านนายกก็จะไป
ถ้ามีเดี๋ยวต้องปรึกษาท่านก่อน พอติดภารกิจลับคือยุค
แล้วการถ้าไปชี้แจงกับผู้ตรวจการเนี่ย ที่สุรนันทน์ต้องไป ต้องมี ติวอะไรล่วงหน้าไหมฮะ
ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนฮะเพราะว่าไม่จำเป็นต้องไปเองเนี่ยฮะ
ทำหนังสือไปยังตกลงยัง
ทำหนังสือไป
ยังไม่ได้ทำครับ
ไม่ได้ทำ พอละ
โอเคเนาะไป
พอละ
โอเค
เยอะแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ค่ะ